จริงๆเรามีนายกแล้วเราควรจะยิ้มได้แล้วเราควรจะดีใจได้แล้วการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันควรจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เราควรดีใจความหวังก็เยอะขึ้นไม่ได้แบบว่าดูสิ้นหวังเหมือนก่อนหน้า ก็บอกตรงๆว่ามันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะเรามองเห็นแต่ว่าปายก็ยังแอบห่วงนิดนึงว่าระยะเวลาอาจจะไม่ได้นานเท่าที่ควรเท่าไหร่ซึ่งปายก็อยากให้ทุกๆคนเนี่ยลองเปิดใจดูนะคะให้ท่านได้ทำงานอย่างเต็มที่แล้วก็ใจเย็นๆหน่อยอย่าเพิ่งออกมาทำอะไรแบบ ร้อนอะใจร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้เบาๆกันหน่อยเพราะว่ากลัวในช่วง timing ช่วงปลายปีใช่
อ๋อกลัวจะมี
ค่ะ
คำว่าในระยะเวลา
ปัญหาเหรอครับ
อืม
คำว่าระยะเวลา ไม่นานมากเนี่ย
ไม่เต็มไม่เต็ม
ค่ะ
หมายความว่าจะไม่เต็ม4 ปีเหรอคะ
คือจะพูด ไม่เต็มรัฐบาลเหรอครับหรือไง
แอบกลัวค่ะ
ไม่ครบเทอม
ใช่ค่ะกลัวไม่ครบเทอมใช่
แต่หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าไม่ถ้าไม่มีความรุนแรงหรือไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็อาจจะครบก็ได้ถูกไหม
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ก็อยากให้ครบค่ะ
ก็คือหมายความว่าต้อง คือ
ก็คือหนึ่งก็คือประชาชนต้องให้โอกาสสองก็อาจจะต้องค่อยๆดูกันไปฝั่งไหนไม่ควรหรือว่าคิดว่า ท่านไหนไม่เหมาะกับฝั่งไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะทำอะไรให้ถูกต้องก็เลือกเป็นจุดๆเลือกเป็นคนๆไปอย่าเอาเหมารวมทั้งหมดอันนี้ไปคิดว่าน่าจะช่วยพวกเราได้มากที่สุดค่ะอืม
ได้ยินหมอปลายทำนายแบบนี้นายกคนใหม่น่าจะร้อนๆหนาวๆแล้วนะคะ
ก็ <laughs> จริงๆท่านก็น่าจะรู้อยู่ว่าอะไรคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าอย่างน้อยๆเราก็ต้องมองทั้งภาพรวมอะไรหลายๆอย่างแต่เราก็ถือว่าท่านทำบริษัทของท่านประสบความสำเร็จระดับประเทศขนาดนี้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้แล้วเราก็น่าจะมีความหวังในประเทศของเราเหมือนกันว่าเราน่าจะก้าวหน้าไปมากกว่านี้อะค่ะอืม
แต่ในความในภาพที่เห็น
ค่ะ
ในความรู้สึกของเราที่ได้รับมาได้รับถ่ายทอดมาอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างครับครึ่งปีหลังจากนี้
อืม ค่ะ
บ้านเมืองจะดีขึ้นหรือจะยังไงบ้างคะ
เออมันจะดียังไง
เอาตัวไปเลยไปรอลุ้นเดือนพฤศจิกา ค่ะถ้าเดือนพฤศจิกาไม่มีเหตุอะไรเกิดขึ้นแบบรุนแรงก็ถือว่ารอดปลอดภัยไปถึงเดือนมีนาและเมษา ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นก็รอลุ้นอีกนิดนึง
อืมอันนี้คือความวุ่นวายที่เกิดขึ้นที่เราเห็นนะคะหมอปลายมัน
ค่ะใช่ อืม ค่ะ
รุนแรงขนาดไหนเรื่องไหน
เกี่ยวกับอะไรประท้วงหรือว่ามันเกี่ยวกับอะไรคะ
ยังเกี่ยวกับเรื่องของการประท้วงและการเปลี่ยนแปลงที่ยังไม่จบอะค่ะยังมีเรื่องของคนที่รู้สึกว่ามันไม่ถูกใจอะ ยังไม่แบ่งเค้กไม่ลงตัวประมาณนั้น
อ๋อ
อืม
แต่จะรุนแรงถึงมีแบบเป็นจลาจลเป็นม็อบใหญ่เป็นอะไรอย่างนี้เลยไหม
พอ
ถ้าดูนะช่วงนี้จะเบากว่าก่อนที่จะได้นายกคนปัจจุบันขึ้นมาก็เลยรู้สึกว่าสบายใจไปหน่อยค่ะ อืม
แล้วมีอะไรที่แบบให้ชื่นใจบ้างคะ เพราะว่าคนฟังข่าวร้ายมาเยอะอะค่ะหมอปลายมีอะไรให้แบบยิ้มได้บ้างไหมหลังจากนี้
ค่ะ จริงๆเรามีนายกแล้วเราควรจะยิ้มได้แล้วเราควรจะดีใจได้แล้วแล้วก็นายกเป็นคนที่มีทัศนวิสัยที่ก้าวไกลนะคะแล้วก็ต่างประเทศก็ยอมรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเราควรจะดีใจแล้วก็พร้อมที่จะเริ่มต้นการทำมาหากินกันใหม่นะคะแล้วก็เริ่มหาชาวต่างชาติเข้ามาลงทุนแล้วก็ทำให้ทุกอย่างมันราบรื่นขึ้นมากกว่านี้ไปคิดว่ามันการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันควรจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เราควรดีใจ ค่ะ
มีอะไรที่โดดเด่นที่สุดไหมคะว่าเมืองไทยนี่ดีขึ้นแน่นอนเรื่องนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็น่าจะเป็นเรื่องของ สิ่งปลูกสร้างการก่อสร้างจากต่างชาติที่เข้ามาทำในประเทศไทยค่ะ
หมายถึงธุรกิจด้านนี้ใช่ไหมคะปังแน่นอน
ใช่
อ๋อ
ค่ะ
อันนี้คนไทยก็มีเรื่องให้ยิ้มหนึ่งเรื่องเนาะ
อืม ใช่ค่ะจริงๆมีหลายเรื่องนะคะหลายเรื่องใช่
ที่จะดีขึ้นใช่ไหมคะเศรษฐกิจ
ใช่ค่ะ
สังคมอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ความหวังก็เยอะขึ้นไม่ได้แบบว่าดูสิ้นหวังเหมือนก่อนหน้าประมาณเดือน2เดือนที่ผ่านมาช่วงนั้นมันมีความเครียดสูงมากใช่ตอนนี้ไปคิดว่าเริ่มจะคลี่คลายลงเรื่องหุ้นก็ค่อยๆขึ้นแล้วเดี๋ยวทุกอย่างก็ดีขึ้น
ทำยังไงอะไรเงี้ย
ก็อยากบอกท่านนายกเลยว่าจงเข้มแข็งนะคะแล้วก็ ประชาชนหลายๆคนให้กำลังใจท่านอยู่แล้วแล้วก็รอการเปลี่ยนแปลงการพัฒนาแล้วก็รอวิสัยทัศน์ดีๆจากท่านนะคะอะไรที่สัญญากับประชาชนไว้เนี่ยพยายามทำให้ได้แล้วทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นเองค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ